ผ่านไปแล้วกว่า สามสิบห้า วันครับคดีของนายชวลิตทองด้วงหรือว่าแป้งนาโนดซึ่งเป็นผู้ต้องขังที่หลบหนีออกจากโรงพยาบาลนครศรีธรรมราชนะครับจนถึงขณะนี้ยังไม่สามารถที่จะจับกุมตัวในแป้งนาโนดได้นะครับแล้วก็มีการเผยแพร่คลิปของในแป้งระหว่างการหลบหนีเป็นคลิปที่สองนะครับแล้วก็เผยแพร่กันสองวันติดเลยแม้ว่าจะไม่มีการยืนยันช่วงเวลาของการอัดคลิปก่อนที่จะโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียนะครับว่าเป็นช่วงเวลาไหนแต่ว่าเขาบอกว่าทั้งสองคลิปเนี่ยกำลังจะเขย่าวงการยุติธรรมครับเนื่องจากว่าเป็นการเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเองนะครับแล้วก็มีข้อความที่ไปอ้างถึงการหลบหนีด้วยครับ นายชวลิตย้ำนะครับว่าสาเหตุที่ต้องหลบหนีเนี่ยเพราะไม่ได้รับความเป็นธรรมจากคดีชิงตัวผู้ต้องหาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับซึ่งมีอัยการกับพวกที่เป็นตำรวจทหารแล้วก็นักการเมืองท้องถิ่นร่วมกันก่อเหตุครับแต่มีเพียงตัวของในแป้งคนเดียวที่ไม่ได้รับการประกันตัวแล้วก็มีการยื่นเงื่อนไขขอให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีกับอัยการและพวก แล้วจะเข้ามอบตัวนะครับก็ยืนยันว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับจดหมายข่มขู่ที่มีการส่งถึงสำนักงานอัยการศาลแขวงสงขลาจนนำไปสู่การแจ้งความร้องทุกข์นะครับก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าจดหมายข่มขู่นี้เนี่ยเป็นเรื่องของการสร้างสถานการณ์เพื่อนำไปสู่การวิสามัญฆาตกรรมหรือไม่แล้วก็ย้ำด้วยนะครับว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายตำรวจแม้ว่าจะมีโอกาสระหว่างปะทะกันบนเขาบรรทัดก็ตามครับ
ผมก็ยอมรับความจริงเลยครับวันนี้ ว่าผมเป็นคนไปเองครับวันนั้นที่ไปปล้น แต่ก็ไปกับเนี้ย ทุกคนที่ผมกล่าวถึงครับ ที่ผมอยากทำไม่ได้เลยแต่ก็ไม่เอามามาฟ้องแต่ตั้งไม่ไม่ฟ้องแต่ตั้งที่ก็รู้กันอยู่เป็นครับ รู้กันตัวเป็นคดีดังครับ ผมอยากให้พี่น้องเจ้าเต้ยได้ช่วยกันเล่เนี่ยแหละคนเดียวเบี้ยไปคืออัยการครับคนเดียวเบี้ยไปแล้วการที่ว่า ไปกุ้มกู้อัยการผู้นั้นนั้น ไม่ใช่ผมครับผมไม่เคยกุ้มกู้เคย และไม่ได้ไปกุ้มกู้ท่านอัยการคนนั้นเลยครับ
คือถ้าเราย้อนไปดูสิ่งที่ในแป้งอ้างว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมนั้นนะคะ ThaiPBS ก็ตรวจสอบไปถอดรายละเอียดมาจากศาลจังหวัดพัทลุง ย้อนกลับไปดูค่ะว่าเรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปยังไง คนที่ถูกพาดพิงในคลิปแรกของในแป้งเนี่ยในจำนวน ห้า คนจะเป็นอัยการหนึ่งคน คนทั่วๆไปสองคน แล้วก็ตำรวจอีกหนึ่งคน ทหารอีกหนึ่งคนนะคะ ตามคำพิพากษาคดีที่ในแป้งถูกตัดสินจำคุก ยี่สิบ ปี หก เดือนในข้อหาปล้นตำรวจสืบสวนภาค แปด ยิงต่อสู้และชิงตัวผู้ต้องหา มีพนักงานอัยการจังหวัดพัทลุงเป็นโจทยื่นฟ้องนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นต้นเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสอง ครับทีมสืบสวนตำรวจภูธรภาค แปด ขยายผลคดียาเสพติดในจังหวัดพัทลุงนะครับแล้วก็ไปควบคุมตัวนายสิทธิเดชหรือว่านายจรวดครับหลานชายของนายพงษ์พิพัฒน์หรืออัยการบอยจากบ้านพักแต่ข้อมูลจากฝ่ายญาติของนายจรวดเนี่ยให้การให้ข้อมูลตรงกันข้ามอ้างว่านายจรวดถูกจับตัวไปเรียกค่าไถ่สามล้านบาทแต่ว่าญาติเนี่ยต่อรองเหลือหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับ แล้วหลังจากนั้นญาติของนายจรวดก็ได้โทรศัพท์ไปหานายสมชายซึ่งเป็นพ่อของนายจรวดเพื่อที่จะขอความช่วยเหลือนายสมชายเนี่ยไปปรึกษากับอัยการบอยซึ่งก็เป็นญาติกันล่ะครับแล้วก็ไปขอความช่วยเหลือกับนายสมชายหรือว่าประธานติ่งซึ่งประธานติ่งคนนี้เนี่ยเป็นนักการเมืองท้องถิ่นก็ทำให้นายสมชายไปขอความช่วยเหลือจากนายชวลิตหรือว่าแป้งนาโนดอีกทอดหนึ่งครับคำให้การของนายแป้งอ้างว่าประธานติ่งเนี่ยยังโทรศัพท์ไปหาจ่าสิบเอกสมมิตรและดาบตำรวจธีรวุฒินะครับหลังจากนั้นทั้งหมดไปวางแผนชิงตัวนายจรวดกันที่บ้านพักของอัยการบอยอยู่ที่หมู่บ้านศิวาพรนะครับมีนายแป้งพาพวกไปประมาณ ห้าถึงหก คนแล้วก็ไปสมทบที่บ้านของอัยการบอยด้วยพอไปถึงที่เกิดเหตุนะครับดาบตำรวจธีรวุฒิขับรถปาดหน้ารถตำรวจภาคแปดแล้วนายแป้งเนี่ยก็ลงจากรถตู้ไปยิงปืนขึ้นฟ้าแล้วก็ปลดอาวุธปืนของตำรวจภาคแปดพานายจรวดหลบหนีแล้วก็ไปที่บ้านของอัยการบอยซึ่งคดีนี้นะครับอัยการบอยประธานติ่งพ่อของนายจรวดจ่าสิบเอกสมมิตรและดาบตำรวจธีรวุฒิถูกดำเนินคดีครับแต่ว่าอัยการมีคำสั่งไม่ฟ้องยกเว้นนายแป้งคนเดียวที่ถูกดำเนินคดีนะครับ
ค่ะทีนี้มีการพาดพิงถึงอัยการบอย ThaiPBS ก็สอบถามไปที่อัยการบอยนะคะก็ได้รับการเปิดเผยอย่างไม่เป็นทางการยอมรับว่าครอบครัวนายสิทธิเดชหรือว่าจรวดเนี่ยขอความช่วยเหลือจริงๆจากนั้นตัวเองก็ช่วยกันประสานงานเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายในจังหวัดพัทลุงโดยที่ไม่ทราบมาก่อนว่าคนที่มาคุมตัวนายจรวดคือตำรวจสืบสวนภาคแล้วก็ไม่เคยประสานขอความช่วยเหลือจากนายชวลิต วันที่เกิดเหตุอยู่บ้านมีหลักฐานที่สามารถอ้างอิงได้นะคะ ส่วนตัวของทนายความคนที่ทำคดีให้นายชวลิตก็บอกว่าระหว่างการต่อสู้คดีนายชวลิตเนี่ยจะพูดย้ำตลอดเลยว่าตัวเองต้องรับโทษเพียงคนเดียวทั้งๆที่ผู้ร่วมก่อเหตุมีไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ คนก็คาดว่าอาจจะเป็นชนวนเหตุที่ทำให้นายชวลิตต้องการทวงความยุติธรรมนะคะคือถ้าดูในคำให้การของตำรวจเนี่ยระบุชัดว่าก่อนจะไปชิงตัวนายสิทธิเดชก็จะมีการวางแผนกันที่บ้านอัยการส่วนตัวนายชวลิตเป็นคนที่แค่ถูกชักชวนมาร่วมก่อเหตุภายหลังทนายก็เลยยื่นอุทธรณ์คดีนี้ต่อศาลไปแล้วนะคะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวพยายามจะติดต่อไปที่บ้านของประธานติ่งนะครับในพื้นที่จังหวัดพัทลุงซึ่ง ประธานติ่งเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่ในแป้งอ้างถึงนะครับก็พอไปถึงพบว่าบ้านเนี่ยถูกปิดเงียบเลยครับส่วนพ่อของนายจรวดเนี่ยมีโอกาสพูดคุยกับญาติระบุสั้นๆบอกว่าไม่สะดวกที่จะให้ข้อมูลเพราะว่าไม่ทราบเรื่องนี้มาก่อนครับนักข่าวลงพื้นที่ไปที่สภ.ในควรอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังนะครับเพื่อที่จะสอบถามร้อยตำรวจตรีธีรวุฒิหรือว่าจ่าติ๊กที่เป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกพาดพิงเหมือนกันแต่ปรากฏว่าไม่เจอตัวครับได้รับแจ้งว่าเจ้าตัวเนี่ยขอไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนในตอนนี้นะครับ